<coughs> สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผม ตลาดนัดแม่สะไบทองอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับมาเดินหาซื้อของกินสักหน่อย เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า เดิน มาเดินหาซื้อของกินแซ่บๆหลังเลิกงานครับ ที่ตลาดนัดแม่สะไบทอง อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ เป็นตลาดนัดที่ใหญ่พอสมควรครับมีของกินแซ่บๆของกินพื้นบ้าน เพียบเลย ของใช้ก็มีครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินดูพวกผลไม้ นี่มีเยอะเลย หน้าตาน่ากินมากๆ แก้วมังกรก็มีส้มก็มี เดี๋ยวไปเดินดูโซนของกินก่อน พวกไอ้ขนมพวกแกงอะไรต่างๆ กับข้าวต่างๆ ไอศครีม อันนี้เป็นขนม ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยไอ้ ไปตามตลาดที่นี่ เห็นเขาสแกนเมื่อกี้นี้
แล้วทำไมเลือกนานจังเนี่ยมาไม่ได้เลือกสักกล่องเนี่ยฮะ
นี่ของกินเยอะเลย
อะไรดีคะ
อันนี้ก็จะเป็นปลา ปลาทอด อันนี้ก็จะเป็น ขนมครกโบราณไส้ทะลัก สามสิบบาทครับ อันนี้ก็อะไร อันนี้โรตีสายไหม อันนี้ยำพวกยำต่างๆอันนี้ราดหน้า อันนี้คือ ปลาทูนึ่ง อันนี้พวก ข้าวโพดต้มก็มีครับ ข้าวทบข้าวโพดต้มมันต้ม ไข่ปิ้งทรงเครื่องก็มี อันนี้ก็จะเป็นพวกยำ ยำมาม่ายำวุ้นเส้นอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นปลาทอด ปลานิลทอด ปลาแดดเดียวทอดอันนี้หมู ข้าวเหนียวหมู หน้าตาน่ากินอยู่ อันนี้พวกแกงแกงเป็นถุง อันนี้เป็นต้มแซ่บ อันนี้ก็จะเป็น หอย หอยแมงภู่หอยนางรมต่างๆ กำลังต้มเลยหอมเลย อันนี้ก็เป็นไก่ใต้น้ำก็มีครับ ร้อนๆเลย เดี๋ยวขอเดินดูไอ้ของกิน เดินถ่ายคลิปก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อซื้อทีหลัง เพราะว่าถ้าซื้อไปด้วยถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วยมัน ถือถือแบบของพรุงพรังมันลำบาก ก็เลยต้อง เดินดูสักรอบหนึ่งก่อน ถ่ายเสร็จแล้วค่อยมาซื้อ อันนี้ข้าวแกง อันนี้ก็ ยำลูกชิ้น ปลาเผาก็มีครับ อันนี้เป็นโดนัท ขนมปังต่างๆ อันนี้กุ้งทอด กุ้งฝอยทอด อันนี้ก็จะเป็นพวกของหวาน พวกข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้ก็จะเป็น สลัดผักครับแบบรวมรวมฮิตเลยมี มีผักผลไม้เยอะเลย กล่องละสี่สิบห้าบาท อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวเป็นถุง ผัดไทยก็มีนะครับ หมูทอด ดอกไม้ ไหว้พระก็มีครับ เดินดูผลไม้ต่อพวกสตรอเบอรี่ นี่สตรอเบอรี่กล่องละเจ็ดสิบบาท ส้มก็มี เป็นตลาดที่น่าเดินมากๆครับเพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่เลย พอดีผมขับรถผ่านมาทางนี้ก็เลย แวะหาซื้อของกินซะหน่อย หาซื้อของกินแซ่บๆซะหน่อย หลังจากเลิกงาน อันนี้ก็พนมรุ้งกุ้งเผา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามช่องบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ ช่อง YouTube ของผมให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้อีก กราบขอบคุณมากๆครับผม อันนี้ก็เป็นกะเพรา อันนี้คือ มองไม่ทันอะไรไม่รู้ เดินดูของกิน อันนี้เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นทอด เดี๋ยวเราไปเดินดูโซนเสื้อผ้ากันต่อครับ พวก กางเกงยีนก็มีครับ พวกเสื้อผ้า นี่จะมีมีให้เลือกเพียบเลย หมวกก็มี รองเท้ามือสองก็มีครับ เอาไว้ใส่ทำงานมีให้เลือกเยอะเลย ยี่ห้อไนกี้ ยี่ห้อคอนเวิร์ส มีมีหมดเลย มีให้เลือกเลย สวยๆสภาพดีอยู่ เอาไว้ใส่ทำงาน เอาไว้ใส่เที่ยวก็ได้ เดี๋ยวเดินดูของใช้กันต่อครับ หลังจากเดินโซนของกินแล้ว มาเดินดูของใช้ก่อน อันนี้ก็เป็นพวก ผ้าปิดจมูกต่างๆ พวก น้ำยาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า อันนี้ของกิน ปลาเผาก็มีครับ ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่เป็นชุดใหญ่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาท อันนี้อันนี้อะไรนะ ไส้กรอกอีสาน อันนี้เป็น เขากำลังย่างขนมอะไรไม่รู้ จำชื่อมันไม่ได้ เป็นขนมโบราณ เจอปลาเผาอีกแล้ว โอ้โห เพียบเลย มีมีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย ปลาเผา อันนี้ดักแด้พวกแมลงทอด เดินดูของกินไปเรื่อย ข้าวนึ่ง อบไอน้ำ น้ำส้มก็มีครับ เป็นขวด น้ำส้มแท้ คั้นสด อันนี้เป็นพวกข้าวเหนียว พวกข้าวหอมมะลิ ไข่ทรงเครื่องก็มี ไข่ปิ้งก็มีครับ ไม้ละยี่สิบบาท อันนี้ปลาเผาอีกแล้ว ตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็เป็นโดนัท อันนี้ไก่เขย่า อันนี้ก็จะเป็น ต้มแซ่บ กำลังร้อนๆเลย อันนี้เป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวสำหรับ เป็นของที่มันต้องมีภายในยุคนี้ครับ พวกผ้าปิดจมูก พวกสเปรย์แอลกอฮอล์ น้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆ ของมันต้องมีในยุคนี้ เพราะว่าโควิดมันก็ยังระบาดหนักอยู่ มันยัง มันยังไม่ไปจากโลกสักทีเลย เบื่อมากๆเลย เกือบจะสามสาม